ตีสิบเดย์เสาร์นี้ makeup artist ตัวแม่ ป้อมวินิจเผยทุกเคล็ดลับให้แต่งหน้าสวยเป๊ะปังแบบไม่โป๊ะ
คุณป้อมวินิจบุญชัยศรีครับ
วันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาเขาเรียกว่าขโมยเทคนิคเลยดีกว่า
นั่นแหละสิ
ว่าเอ๊ะเราจะแต่งหน้ายังไงหรืออะไรชอบอยู่แล้วด้วยเรื่องแต่งหน้า
ที่สำคัญคือ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแต่งทั้งเต็มหน้าก็ได้ไง
ถูกนี่ไงเราก็ปิดไปครึ่งหน้าละ
แต่งครึ่งหน้าทำยังไงให้สวย
ปาดไปอย่างนี้แล้วปกปิดทันที
ในยามนี้สาวๆอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทาปากแล้วล่ะครับ
แต่เวลาที่เราไปทานข้าวในช่วงที่เรากำลังจะตักข้าวเข้าปาก
ครับ
เราถอดแมส
อ่ะก็ต้องเห็นแบบ
แล้วก็เป็นศพเลยเพราะว่าตาเต็มแล้วก็ปากเป็นเบอร์ลูกชายถามว่าป่วยเหรอ
อ้าว
เวลาเราจะเขียนคิ้วใช่ไหมให้เราเขียนข้างที่ไม่ถนัดก่อนเขียนข้างที่ถนัดก่อนปุ๊บพอมาอีกข้างนึงอุ๊ยตายไม่ถนัดละยักแย่ยักยันไหนก็จะเป็นเรื่องยาก เปิดแมสค่ะ
อ่ะเปิดแมส สวยกว่า
ปาชมาก